สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูโปรแกรมการรักษาอาการปวดคอบ่าไหล่กันนะคะ หากพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ เครื่องมือตัวแรกนะคะ จะเป็นการรักษาด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ พี เอ็ม เอส นะคะ ซึ่งเราจะใช้ พี เอ็ม เอส ทำการรักษาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ สามารถทำผ่านเสื้อผ้าได้เลย ความรู้สึกขณะทำกล้ามเนื้อจะมีการกระตุกสั่นตามคลื่นที่ปล่อยค่ะ และความแรงที่ใช้เอาเท่าที่คนไข้ทนไหวนะคะ ไม่เจ็บจนเกินไปค่ะ ต่อมาจะเป็นการรักษาด้วยคลื่นแสงหรือเลเซอร์กำลังสูงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เราจะทำเลเซอร์เน้นรักษาเฉพาะจุดบริเวณช่วงต้นคอ ใช้เวลารักษาประมาณ ยี่สิบ นาทีเหมือนกันค่ะ ขณะทำการรักษาจะรู้สึกอุ่นสบายสบาย ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ หลังจากทำเครื่องมือเสร็จแล้ว เราจะมีการนวดคลายกล้ามเนื้อ มีการวางผ้าร้อนติดกระตุ้นไฟฟ้าเพื่อช่วยลดอาการปวดค่ะ มีการสอนท่าบริหารกล้ามเนื้อเพื่อให้คนไข้กลับไปทำเองที่บ้านได้ค่ะ